ไม่ว่าคุณจะรักใครสักกี่คน แต่คุณอย่าลืมรักผม รักผมต้องบำรุงผมด้วย Balance H Hair Tonic Serum นวัตกรรมการดูแลเส้นผมด้วยนาโนเทคโนโลยี ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นส่วนผสมของสมุนไพรเข้มข้นทำให้ซึมเข้าสู่เซลล์ผิวหนังได้อย่างหมดจด แก้ปัญหาได้ตรงจุด ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ขจัดปัญหาผมมันและรังแค เสริมการเติบโตของเส้นผมใหม่ให้ดกดำเงางาม กระตุ้นรากผมให้แข็งแรง 99% ของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ติดใจซื้อไปใช้ซ้ำ
จากที่ผมใช้มาประมาณ 2-3 ขวด ก็ทำให้หนวดเคราขึ้นมา แล้วก็เราก็เลี้ยงดูแลหนวดเคราของเราเองนะครับ เพื่อให้มันยาวขึ้น
อันนี้เป็นหัวสเปรย์นะคะ สะดวกมากฉีดพ่นได้ในวงกว้างนะคะ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าผมหลุดร่วงน้อยลง
นี่เลยนะคะ Balance H Hair Tonic Serum นั่นเองนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องเส้นผมของฝนให้หนาแล้วก็สุขภาพดีแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้ใครที่มีปัญหาผมบางนะคะ แล้วก็ผมขาดหลุดร่วงนะคะ หรือใครจะใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนคิ้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะคะ จะเพศไหนก็ใช้ได้จ้า
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.พิเศษด่วนวันนี้จากราคาปกติ 1,390 บาท ลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น เท่านี้ยังคุ้มไม่พอ หากซื้อ 2 กล่องวันนี้แถมฟรี 1 กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง